สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ จักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ย จัดได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติของเกม Clash of Clans เลยนะคะ นั่นก็คือมีคนสอบถามมาเยอะมากว่า เอ่อ พี่เราจะจัดแบบบ้านใหม่ยังไงดีนะคะ ขอแบบบ้านหน่อย โดยเฉพาะแบบบ้านฟาร์มนะคะที่ถามกันมาเยอะมาก เนื่องจากว่า เกมเนี่ยมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงกฎกติกาในการได้ชิลป้องกันเมืองนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยถ้าเราเอา town hall town hall ก็คือเนี่ยนะบ้านหลังสีเหลืองๆอันนี้นะคะ เอามาวางไว้นอกรั้วเนี่ย มีคนมาตีเพื่อล่าถ้วยใช่ไหมคะ เขาจะ เอ่อไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปจากเรานะ แต่ว่าเราอ่ะจะได้ชิลป้องกันเมือง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า เอ่อกฎใหม่เนี่ย ถ้าเขามาตีเมืองเรานะ มา มาตีบ้านเราอ่ะ เราจะไม่ได้ชิลแล้วนะ แถมยังเสียทรัพยากรให้เขาไปด้วยนะคะ จำจำเปอร์เซ็นต์ชัวร์ๆเป๊ะๆไม่ได้นะคะ อาจจะประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง คืออย่างเมื่อก่อนถ้าเราโดนตีบ้านเราจะเสียแค่ทองพันหนึ่ง น้ำม่วงพันหนึ่ง อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คืออาจจะเสียแบบหลายหมื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เรามาดูกันที่กฎเกณฑ์ใหม่ละกันนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะได้ชิวป้องกันเนาะ เอ่อ หลักเกณฑ์ที่จะได้ชิวป้องกันเนี่ย เราจะต้องถูกโจมตี ขอย้ำ เราจะต้องถูกโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราถึงจะได้โล่ป้องกันเมือง สิบสอง ชั่วโมง ถ้าถูก ถ้าถูกทำลายเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้โล่ป้องกันเมือง สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และถ้าแบบว่า โดนพระราหูอม ปีชงอะไรก็แล้วแต่ ถูกทำลายเมืองไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะได้ชิวป้องกันเมืองไปถึง สิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งแบบว่า บางทีก็ ก็ <laughs> ก็คิดนะ <laughs> ว่า Supercell หรือว่าผู้ผลิตเกมเนี่ยต้องการอะไรจากผู้เล่น คือแบบต้องการให้เราแบบยากจนข้นแค้นกันใช่ไหม ต้องถูกทำลายไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ถึงจะให้โล่ป้องกันเรานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้พอมันมีหลักเกณฑ์นี้เข้ามานะคะ คนที่ เอ่อ พอเมืองตัวเองมีชิวอ่ะ ไม่อยากจะแหกชิวออกไปไหนอ่ะ เพราะว่า พอโดนทีมันโดนหนักไงคะ มันไม่มีโอกาสที่จะต้องมาโดนแค่ตีเมืองแล้วอะ เก็บทรัพยากรไว้เท่าไหร่ ไปปล้นมาแค่ไม่กี่รอบก็โดนอีกอะ แบบ คือบอกตรงๆนะ ช่วงนี้จันไม่ออกปล้นนะคะ คือเบื่อมากเลยนะ <laughs> แล้วก็กำลังคิดค้นหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะคะ แบบเพื่อฆ่าเวลาแบบ จนกว่าไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงกฎนี้หรือเปล่านะคะ โอเค ออกนอกเรื่องไปไกลละ ตีตั๋วรถไฟกลับมาค่ะทุกคนกลับมา <laughs> กลับมาฟังกันเรื่องนี้ต่อนะคะ เรื่องเกี่ยวกับแบบบ้านนะคะ ก็โอเค เอ่อ เมื่อเรากลับมาดูที่แบบบ้านเนี่ย เราจะต้องดูว่า ทำยังไงนะคะ ให้เราโดนตี ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วเราได้ชิลป้องกันนะคะ อันเนี้ย อันนี้จันก็งงนะ เอ่อ อย่างเช่นบางอันเนี่ย อย่างอันเนี้ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย รู้สึกว่าจันก็ได้ชิลนะ ก็ได้ชิลป้องกันด้วยนะคะ แถมได้ถ้วยด้วยนะ สังเกตดูว่าเนี่ย ดูสิ เขาก็ใช้ยักษ์แบบมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ มีลงมังกรจากในแคลนมาช่วยด้วยนะ แต่ได้ทองไปแค่ แปดร้อย เองนะคะ น้ำม่วงก็แค่ แปดหมื่น นะคะ น้ำดำสามเองนะคะ เอ่อ อันนี้ดูสิ ยักษ์ตั้ง ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ รวมกับที่ขอจากในแคลนมาอีก สี่ ตัว เป็น ยี่สิบแปด ตัวเลยนะ ได้ทองไป สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ <laughs> ได้น้ำดำไปหยดเดียวนะคะ แบบ อื้อหือ น่าสงสารมากเลย เอ่อ แล้วก็อย่างคนนี้นะคะ เอายักษ์มา สิบแปด ตัวหัวนี่จัดแบบ ชุดเต็มเลยนะคะ ก็ ก็ได้ทองไปแค่ พันหนึ่งร้อย และน้ำดำเจ็ดหยดเองนะคะ คือส่วนใหญ่จันจะเอา คือน้ำ ช่วงนี้จันไม่ค่อยได้ใช้น้ำม่วงนะ จันก็เอาถังน้ำม่วงมาไว้นอกๆริมๆหน่อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้แต่น้ำม่วงไปนะคะ หรืออย่างอันนี้ใช้หมู ยี่สิบสอง ตัวนะคะ แล้วก็พ่อมดอีกตั้ง ยี่สิบสอง ตัวนะ แต่ว่าไม่ได้น้ำดำไปเลยนะคะ ได้ทองไปแค่ ห้าร้อย น้ำม่วงก็แค่ ห้าร้อย กว่าเองนะคะ แบบ คือสังเกตดูนะเนี่ย เอ่อ จันได้ ได้ถ้วยมาตลอดเลยนะคะ คือแบบ เสียทรัพยากรก็น้อยนะคะ แล้วก็ได้ถ้วยด้วยนะคะ ก็ <coughs> มีที่ที่เสียเยอะหน่อยก็คือเป็นบ้านเก้าแบบมี คิงควีนมาบุกนะ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นแวบๆ อ่า เนี่ยนะคะ มีคิงควีนมาบุกเนี่ยนะ ก็ ก็ต้องยอมรับไปนะคะ เอายักษ์มาตั้ง ยี่สิบ ตัวแถมมีควีนมาช่วยเก็บด้วยก็ แต่ก็ยังได้แค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ก็บังเอิญเขาตีได้ town hall นะคะ ถ้าเกิดว่าตีไม่ได้ town hall เนี่ยก็อาจจะแบบ ไม่ได้ดาวเลยนะคะ จันก็อาจจะไม่ต้องเสียถ้วย ก็สังเกตดูว่าวิธีการจัดบ้านแบบเนี้ย แบบที่จันใช้ณตอนนี้นะคะ เอ่อ คืออันนี้เลยนะคะที่ใช้อยู่ อันนี้ใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจันจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนแบบบ้านใหม่ดูนะคะ ว่าถ้ามันมีดีๆอีก แบบป้องกันดีๆอย่างเงี้ยนะคะ จันก็จะเอาลงที่ Facebook อีก คือตอนนี้อย่าเพิ่งจัดตามจันแบบนี้ทุกคนนะคะ จันต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นแค่ขั้นทดลองนะคะ แต่ว่าจันจะบอกว่าทำไมจันถึงเลือกใช้แบบบ้านนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่สมมาตรนะคะ มันเป็นแบบบ้านที่ไม่สมมาตร ค่ะ แล้วก็มาลองดูกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนมาบุกเนี่ย เอ่อ สมมุติว่าเขาเข้าฝั่งนี้นะ พอเข้ามาฝั่งเนี้ย ทหารส่วนใหญ่อะจะแตกออกไป จากการที่จันสังเกตจากการดูรีเพลย์นะ เอ่อ ทหารจะแตกออกไปข้างๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะมาไม่ค่อยถึงแบบตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าจากฝั่ง จากฝั่งนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ คือทหารจะแตกออกข้างๆออกไปหมดเลยนะคะ ก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยถึงเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งแบบบ้านเนี้ย เอ่อ จันหย่อนปืนเอาไว้ข้างนอกนะคะ อันนึง ทำให้แบบบ้านเนี้ย เอ่อ ล่อทหารแคลนไม่ได้นะคะ นอกจากส่งหมูเข้ามาก็ ก็ไม่ ก็ ก็ไม่ถึงนะ ต้องหมูหลายๆตัว คือต้องทำลายปืนอันนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ให้หมูวิ่ง ต่อเข้ามาถึง เอ่อ ป้อมพ่อมดแถวนี้นะคะ ถึงจะ ถึงจะล่อ ทหารแคลนออกมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาแล้วปล่อยยักษ์แถวนี้ หรือว่าปล่อยหมูแถวเนี้ย ก็จะไม่ จะไม่เข้าไปในรั้วนะคะ ก็จะมาต้องมาตีอันนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาปล่อยมาแค่ตัวสองตัวเนี่ย มันจะไม่ ไม่ค่อยได้นะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ พอสมมติว่าหมูของเขามาตรงเนี้ย หรือว่ายักษ์ของเขานะคะ ปล่อยมาแล้วมาทำลายปืนตรงเนี้ย ก็จะต้องถูก ป้อมธนู ถูก เนี่ย ถูกคิงฟัน ถูกป้อมธนู คือแบบ มันมี damage ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงเนี้ยทำให้ เขาก็จะไม่ล่อนะคะ พอ พอเขาลองส่งมาล่อตัวสองตัวแล้ว เขารู้สึกว่ามันล่อไม่ได้ เขาก็จะอัดยักษ์ลงมาทั้งหมดเยอะๆเลยนะคะ ก็เข้าทางเราเลยนะคะ พอยักษ์มาเยอะๆ ก็เจอทหารแคลนเราออกมาแบบไฟนะคะ แล้วก็ ตายเรียบนะคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวจันจะมาให้ดู เอ่อ รีเพลย์แล้วกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวจันพูดอีกนิดนึงว่า เอ่อ ที่จันเลือกแบบบ้านนี้เพราะมันเป็นไม่สมมาตรนะคะ สังเกตว่ามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบ เท่ากันออกไปนะคะ อุ๊ยตายละ ตกวิชาวาดรูปเนาะ คือมันจะแบบเอียงๆนะคะ สังเกตดูว่าตรงส่วน ตรงส่วนเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบแบบ ไร้ฟอร์มมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นติ่งสี่เหลี่ยม เอ่อ คล้ายๆจะเป็นจัตุรัสนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวนอน คือมัน มัน มันดูแล้วมันไม่ค่อยเนี่ย อันนี้ติ่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันดูแล้วไม่สมมาตร มันไม่ใช่รูปลักษณะที่เขาเจอกันบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าที่เจอกันบ่อยๆ อาจจะเป็นแบบรูปไดมอนด์นะคะ ที่แบบ เออ แบบสมมาตรกันทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหรือบางที เอิ่ม อาจจะเป็น รูปดอกไม้อะไรที่เราเคยเห็นกันนะคะ เมืองลักษณะที่เป็นสมมาตรกันซ้ายขวา บนล่างอะไรอย่างเงี้ย คนที่เคยไปบุกเมืองลักษณะแบบนี้เขาจะชินมือนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตี เมืองลักษณะเดิมได้อีกถูกไหมคะ แต่ว่า เมืองอันนี้ที่ที่จันจัดอะมันจะเป็นเห็นไหมคะ มันจะเป็นเหมือนฝั่งเนี้ยมันเล็กกว่า และอีกฝั่งหนึ่งมันใหญ่กว่าอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะงงว่าแบบเออจะเข้ายังไงดีนะคะ คราวนี้จันต้องบอกก่อนว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยมันมือดูแบบไม่เห็นจะตียากเลยนี่ถ้าผมมาตีนะแบบราบคาบแน่นอนนะคะ อันนี้เราต้องบอกก่อนว่าอยู่บนพื้นฐานของการไปปล้นนะคะไม่ใช่การวอร์ เวลาที่คุณไปปล้น คุณมีเวลาแค่ สามสิบ วินาทีนะคะ ในการตัดสินใจวางแผนว่าจะลงทหารยังไง แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเรานะ เอ่อ สิบห้า วินาทีแรกเนี่ย คิด ว่าลงหรือไม่ลงดีนะคะ คุ้มไหมดูทองดูน้ำดำดูคิดหาอันดับแรกเลยหาทางเข้านะคะ อีก สิบห้า วินาทีหลังเนี่ย ก็จะต้อง เอ่อ จะต้องคิดวิธีบุกนะคะ คิดว่าจะลงทหารยังไง นะคะ คือมันเป็นเวลาสั้นมากเลยนะ สิบห้า วิเนี่ยแบบ กลืนน้ำลายสองเอื้อกก็ สิบห้า วิแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาเจอเมืองที่เขาที่เราจัดแบบไม่สมมาตรซ้ายขวา เป็นรูปทรงแบบ อินดี้แบบเนี้ย คือรูปทรงที่ไม่ใช่เห็นทั่วไปอย่างเงี้ย บางทีคนเขาก็จะงงนะคะว่า เอ๊ะ เขาจะเลือกเข้าทางไหนดีนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ่อ ในส่วนของ replay นะคะ ค่ะ แล้วก็กลับมาดู replay กันนะคะว่า เอ่อ คนที่มาบุกเขาบุกยังไงกันบ้างนะคะ ก็คนแรกนะคะ ไม่ ไม่ล่อทหารแคลนเลยนะคะ ก็อัดใส่เลยนะคะ โอ้ เอาพ่อมดมาเยอะเลยนะคะ พอไม่ล่อทหารแคลนเนี่ย ก็ โดน พ่อมดแดงที่เฝ้าแคลนอยู่นะคะ เป่า สังเกตดูว่ายักษ์เนี่ยโดนเป่าแบบหายไปเยอะเลยนะคะ เขาก็ตัดสินใจลง เอ่อ มังกรนะคะ ที่ขอใส่แคลนมานะคะ แล้วก็ลงคิงมาด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เหลือแต่คิงแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแต่ มังกรนะคะ ก็เนี่ยถ้าไม่ได้คิงเข้ามาช่วยเก็บนะ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านเลยนะคะ มาดูคนต่อไปนะคะ ใช้ยักษ์ ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ แล้วก็มีใส่แคลนมาด้วยอีก สี่ ตัว รวมเป็น ยี่สิบแปด ตัวนะคะ อ๋อ คนนี้ ลุยจากด้านบนนะคะ ฝั่งด้านขวาบน อ๋อ ลุยสองทางเลยนะคะ ทั้งขวาบนแล้วก็ขวาล่างนะคะ โอ้นี่กะเอาราบเลยนะเนี่ย แล้วก็มีปล่อยแม่มดนะคะ ลงมาช่วยด้วยนะคะ อันนี้จะลองเอายักษ์กับพ่อมดแดงนะคะ มาเฝ้าแคลนนะคะ เอายักษ์มาเป็นตัวแทงให้พ่อมดแดงนะคะ ได้ผลดีนะ คือแบบว่าทำให้พ่อมดแดงตายยากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ยักษ์เยอะแยะเลยก็แบบ หายเกลี้ยงเลยนะคะ เจอ พ่อมดแดงเป่าไปนะคะ คือจันต้องบอกก่อนว่าที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่จะบอกว่าคนที่มาตีเขาไม่เก่งหรือว่าไม่ได้บอกไม่ต้องการจะบอกว่าเมืองจันแข็งอะไรมากมายนะ เพราะว่าเอ่ออย่างที่จันบอกว่าจันเป็นสายวอลนะคะ แบบไม่ได้เน้นฟาร์ม จันไม่ได้อัพอาวุธเลยสังเกตดูป้อมพ่อมดอันซ้ายมือของจันนี่ยังเป็นเวลหนึ่งอยู่เลยนะคะ mortar นี่ก็มีอันนึงที่เป็นเวลสามอยู่เลยคือแบบ แทบไม่ได้อัพอะไรเลยนะคะ ป้อมธนูก็แบบก้องแก้งมากเลยนะคะ อืมคนนี้ฉลาดหน่อยนะคะ ก็คือมีเอ่อ เขาใช้ระเบิดนะคะ มาเป็นตัว ล่อทหารเฝ้าแคลนออกมานะคะ แล้วก็ เอายาพิษลงใส่นะคะ การใช้ทหาร unit เดียวกันนะ อย่างเช่นอันเนี้ยใช้พ่อมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะมาเป็นตัวเฝ้าแคลนเนี่ย มันก็มีข้อเสียนะคะ คือเขาส่ง ทหารมาแค่ตัวเดียวก็สามารถล่อทหารเฝ้าแคลนของเราออกมาได้หมดเลย แล้วก็ฆ่าฆ่าได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดขอทหารเฝ้าแคลนเนี่ย เอ่อขอหลายๆ unit ดีกว่านะคะ หลายๆประเภทนะคะ คืออาจจะเป็นยักษ์ สักตัวหนึ่งนะคะ มาเป็นตัวแทงแล้วก็จะมีธนูบาบา เอ่อ พ่อมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีบอลลูนอีกสักลูกหนึ่งนะคะ เพื่อเพื่อที่ให้ทหารของเราอะเดินออกไปช้าๆนะคะ คนที่มาบุกเนี่ยเขาก็จะต้องเสียเวลาล่อทหารเฝ้าแคลนของเรานานนิดนึงนะคะ อันนี้เขาปล่อยแต่ยักษ์ลุยเข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็เอ่อเอาบาบานะคะ เก็บข้างๆนะคะ หลังจากที่ ยักษ์เนี่ยทำลายอาวุธไปได้ ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็ ลงธนูกับบาบามาเพื่อให้เก็บ เก็บทรัพยากรนะคะ ก็เก็บน้ำม่วงไปได้หนึ่งถังแล้วนะคะ จริงๆพูดถึงเขาก็วางแผนดีนะ แต่ว่าอย่างที่จันบอกว่าบางทีอืม เขาอาจจะงงกับแบบบ้านนะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเข้าทางไหนดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรู้สึกจะดูรีเพย์ได้ เอ๊ะ ดูได้อีกอันไหม ดูได้กี่อันเอ่ย อ่ะ ดูได้อีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ดูเร็วๆแล้วกันนะคะ เนี่ยแล้วจันก็ <laughs> จะไม่ได้เล่นถ้วยนะ ไอดีนี้นี่คือแทบไม่เคยปล้นเลยนะคะ กลายเป็นว่าอยู่ๆแบบจากโล่เงินนะขึ้นมาโล่ทองสองขีดเลยนะคะ โดยที่ เอ่อไม่ได้ออกปล้นเลยนะคะ ก็ถ้วยมาเองนะคะ ค่ะ ก็อันนี้เอ่อจันบอกคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะคะ จันไม่ได้บอกว่าให้จัดตามแบบบ้านนี้เหมือนกันทุกคนที่มาดูคลิปนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ไม่ส่งเสริมให้มาจัดตามนะคะ เพราะว่าจันเองก็ยังไม่ได้เอ่อการันตีว่าแบบบ้านนี้ดีที่สุดนะคะ จันจะเปลี่ยนแบบบ้านไปทุกอาทิตย์ แล้วก็ถ้ามันมีแบบบ้านไหนที่ดีที่น่าสนใจ เอ่อ คือจันจะ test ให้ก่อนนะคะ ว่าแบบบ้านไหนมันโอเคนะ ถ้ามันโอเคแล้วจันถึงจะ เอ่อ เอาไปโพสต์ให้ดูใน Facebook นะคะ คราวนี้จันอยากจะให้ดูแบบบ้านนี้เป็นแบบบ้านของน้องจันนะคะ เขา apply มาจากแบบบ้านที่เขาใช้อยู่ในแบบบ้านวอลนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแทนที่จะเอาบ้านไว้ตรงกลางเนี่ย เขาเอาน้ำดำมาไว้ตรงกลาง เนื่องจากน้ำดำเขาเยอะนะคะ เขาก็ เอ่อ โปรเทคน้ำดำไว้ก่อนนะ แต่ว่าบ้านน่ะ เขาเอามาไว้ริมๆนะคะ เพื่อที่จะล่อให้คนที่มาบุกเนี่ยเข้ามาตีที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่พอเข้ามาตีที่บ้านแล้วเนี่ย เอ่อ ทหารก็จะเดินออกข้างๆนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาตีนะคะ จะเข้าฝั่งนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย เอ่อ พ่อมด สมมุติว่ามีเป็น ไม่ว่าจะเป็นยักษ์หรือเป็นโกเลมก็ตามนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ พ่อมดเนี่ยก็จะเดินตามเข้ามานะคะ แล้วก็ มาเป่า เป่าแถวนี้นะคะ เป่าเท้าฮอ เป่าปราสาทแคนทำลายส่วนนี้ไปนะคะ พอพ่อมดทำลายส่วนนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยักษ์หรือโกเลมเปก้าก็จะไม่เดินเข้ามาข้างในนะ เพราะว่า กลายเป็นว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัวของเขา หรือว่าอาวุธเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างใน เพราะว่าส่วนที่เหลือคือส่วนนี้นะคะ ดังนั้นเขาจะเดินออกข้างๆไป นะคะ ก็จะออกเดินออกไปอย่างเงี้ย เกือบหมดเลยนะคะ บาง บางทีพอปล่อยคิงแล้วเนี่ย ก็จะเดินออกมาข้างนอกอย่างนี้เลยนะคะ เมืองลักษณะอย่างเงี้ยคือจะแบบทำให้ทหารเดินวนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีก อีกตัวอย่างหนึ่งที่ ที่ ที่จัดแล้ว ป้องกันน้ำดำได้ค่อน ค่อนข้างดีนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่ง เอ่อ จริงๆต้องบอกว่าอาวุธนี่ยังอ่อนมากเลยนะคะ แบบว่า อาวุธนี่ ถ้าไม่นับพลุนะ อาวุธนี่เกือบเท่าบ้านเจ็ดเลยนะคะ คือแทบไม่ได้อัพอะไรเลยนะคะ แล้วก็อาวุธนี่ก็เพิ่งมาซื้อหลังจากที่ เกมอัปเดตไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่คือเขาไม่ซื้ออาวุธเลย คือขึ้นจากบ้านเจ็ดมาบ้านแปดเนี่ย อาวุธเท่าบ้านเจ็ดเลยนะคะ ซื้อเพิ่มแค่พลุอย่างเดียว นี่สังเกตว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองที่ เอ่อ ยังไม่แข็งมากนะ แต่พอเขาจัดเมืองแบบนี้นะคะ พอทหาร ของศัตรูเข้ามาเนี่ย ก็จากการที่ลองจัด แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ เอ่อ ปรากฏว่า พอทหารเข้ามานะคะ เข้ามาถึงแถวๆเนี้ย พอทำลาย เอ่อ พัดลมตัวนี้ได้เนี่ย เขาจะไม่เข้าไปข้างในเพื่อเอาน้ำดำนะคะ ก็จะเดินออกข้างเหมือนกันนะ เพราะว่า เอ่อ พ่อมดก็อย่างที่บอกนะ พ่อมดที่เดินตามมาจะเป่าแถวๆนี้ไปหมดนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่ไม่ไม่เป่าถึงน้ำดำหรอกเป่าแค่ปราสาทแคลนนะคะ แล้วก็ทำให้ทหารเนี่ยตัดสินใจเดินออกข้างไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยการจัดแบบบ้านแบบนี้เอ่อก็เลยทำให้ เขาสามารถที่จะ ปกป้องน้ำดำได้นะคะ ยกเว้นบางคนที่แบบเอ่อเข้าฝั่งนี้จริงๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเขาจะเห็นว่าตรงนี้มันมีดูสิมีถังทองถังน้ำม่วงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีถังน้ำดำอยู่นี้ใช่ไหมคะเขาก็จะเข้าตรงนี้มากกว่า เพื่อที่ว่าเข้าตรงนี้โอโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แถบนี้ทั้งหมดมันจะมีสูงนะคะ แต่ว่า จากการที่วางกับดักแบบนี้นะคะ มันจะค่อนข้างตัด ตัดพลังของศัตรูไปได้เยอะนะคะเนี่ยศัตรูจะมาหมดแรงแถวนี้แล้วนะคะ ดังนั้นทหารที่เหลือออกไปด้านข้างเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยลงแล้วนะคะ ก็ เอ่ออีกอย่างแบบบ้านนี้นะคะก็เอ่อล่อทหารเฝ้าแคลนไม่ได้นะคะ ยกเว้นว่าจะส่งหมูมาจากตรงนี้นะคะ นอกนั้นคือรัศมีไม่ถึงนะคะ รัศมีจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เท่าที่เท่าที่เอ่อ เท่าที่จันดูดูมานะคะ ก็จะมีสามแบบบ้านนี้นะคะที่ ต้องต้องวางกับดักประมาณนี้ด้วยเลยนะคะ ถึงจะ ถึงจะค่อนข้างโอเคนะคะ เดี๋ยวจันให้ดูอีกคนนึงอ่า ร่มโพร่มไทรประจำแคลนเรานะคะเอ่อแบบบ้านนี้ของพี่เขาก็ส่วนใหญ่โดนเล็มรอบๆนะคะ ก็เพราะว่าถ้าทหารเข้ามาก็จะเดิน เลาะรอบนอกเหมือนกันนะคะ คือบางทีเนี่ยจัดเมืองจัดรั้วเหมือนกันจัดเมืองใกล้เคียงกันแต่ว่าทำไม ทำไมของเราโดนตีบ่อยจัง คือบางทีมันอยู่ที่การวางกับดักด้วยนะคะ เราต้องดู replay ที่เขามาตีเมืองของเราแล้วก็ สังเกตดูว่าส่วนใหญ่เขาเข้าฝั่งไหนนะคะ ใช้อะไรบุกใช้เข้ามาแล้วเราไปเสียท่าตรงส่วนไหนเราก็ไปเพิ่มเติมกับดักตรงนั้นนะคะ ก็จะ ก่อนที่จะสรุปสุดท้ายนะคะจันต้องขอบอกว่า จันไม่สามารถที่จะจัดเมืองได้เองขึ้นมาแบบว่า create ขึ้นมาใหม่ได้เลยเนี่ยจันทำไม่ไม่เป็นนะคะ ไม่ใช่ทำไม่เป็นหรอกทำไม่เก่งนะคะ คือเคยลองจัดเองแล้วมันไม่สวย <laughs> มันไม่ดีนะคะ ส่วนใหญ่จันจะแบบโอเคไปดูเวลาที่เราไปปล้นน่ะ กดหาเมืองปล้นนะคะ แล้วก็เจอเมืองของใครที่เรารู้สึกว่าโหเมืองนี้ไม่เอาอ่ะข้ามดีกว่า เพราะว่าถ้าตีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะลงอาหารยังไง คือกดหาเมืองเนี่ย เมืองไหนที่เรารู้สึกว่ายากเราแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แล้วก็ลองเอาแบบบ้านนั้นเนี่ย มาวางกับดักดูเอง เพราะว่าเวลาเราไปบุกเรามองไม่เห็นกับดักถูกไหมคะ เราลองลองวางกับดักดูเองนะคะ มันจะได้ไม่เหมือนในเน็ตเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าแบบบ้านส่วนใหญ่บางคนไปเอามาจากในเน็ต คนที่มาบุกอ่ะเขาก็อาจจะเคยไปเห็นมาจากในเน็ตแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเดากับดักเราได้นะ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนกับดักให้เข้ากับเมืองของเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องต้อง ค่อยๆปรับไปนะคะ อันนี้แบบบ้านที่จันเอามาให้ดูวันนี้จันไม่ได้บอกว่าให้จัดตามนะคะ ไม่ใช่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจันจะเปลี่ยนแบบบ้านเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบบไหนที่มันดีอีก จันก็จะเอามา เสริม อาจจะโพสต์ อาจจะทำเป็นโพสต์เป็นรูปนะคะ ที่หน้าแฟนเพจ หรืออาจจะมาทำเป็นคลิป แบบนี้ให้ดูกันอีกก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าเวลาเอื้ออำนวยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็โอ้ย สำหรับการจัดบ้านนะคะ เห <laughs> นื่อยมากเลยจริงๆนะคะ ก็สำหรับ เอ่อ มีหลายๆคนถามมาว่า อัปเดตมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าน้องๆบางคน เอ่อ อ่านภาษาปากีสไม่ ไม่แข็งแรงนะคะ เอ่อ จริงๆจันต้องบอกว่าจัน ก็ ก็กลัวจะแปลพลาดนะ คงจะแบบไม่แปลเป๊ะๆทุกข้อนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจันจะมาอธิบายคร่าวๆนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ว่าก็ทำคลิปเพิ่มเติมให้สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะคะ อ้อ เหนื่อยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยว part หน้าอาจจะมาคุยกันเรื่องบ้านต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นของบ้านเก้าหรือไม่ก็อาจจะเป็นบ้านเจ็ดนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ ส่วนไหนยังไงก็แนะนำกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะถ้ามีเวลาว่างก็จะทำมาให้เรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ